สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hungerfishing Tackle กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปช่วงป้ายยาอุปกรณ์นะครับนาๆหลายท่านเคยใช้ Harrier สาม ดี เอ็กซ์ กันมาแล้วเนี่ยครับ แต่ก็มีนาๆหลายท่านบอกผมว่าอยากได้คันที่มันปลายมันอ่อนกว่านี้ แต่ feeling หรือ power พอๆกับคันนี้นะครับ ผมก็เลยมีคันเบ็ดมานำเสนอนะครับ คันนั้นก็คือ STEEZ Strike Force สาม ดี เอ็กซ์ นะครับ สเปคของคันนี้จะตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นคันมือ สอง จากญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีซอง คันมีริ้วรอยบางๆจากการใช้งานนะครับ ไม่มีรอยลึกนะ STEEZ Strike Force สาม ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นรุ่นน้องของ Harrier สาม ดี เอ็กซ์ นะครับ ใช้ blank ตัวเดียวกันมี สาม ดี เอ็กซ์ เหมือนกัน ทำให้คันอ่ะมันมี power lift ความเด้งและความเหนียวพอๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าปลายคันมันจะเป็น X Fast มันเลยอ่อนกว่า Harrier สาม ดี เอ็กซ์ นะครับ แต่ช่วงโคนคันเนี่ยมันเป็น Heavy นะครับ มันก็จะตึงกว่า Harrier สาม ดี เอ็กซ์ นิดนึงนะครับ คันนี้จะตีเหยื่อประเภทปักหรือพวกกบยางกบและบิดพวกเนี้ยได้ดีกว่า Harrier สาม ดี เอ็กซ์ นะครับ แต่โดยรวมแล้ว สอง คันนี้ก็ไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ ใช้แทนกันได้ ถ้านานาท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ